เมื่อกี้จะไม่ได้ยินเหรอ ถามเขาว่ารู้คำตอบไหม เขาก็ไม่ได้ตอบตามตรง ยังแกล้งทำเป็นลึกลับอีก
เจ้าพูดถูกแล้ว เขาแกล้งทำลึกลับ
ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าเจ้าคนนี้ดูไม่ดีนักเนอะเราไม่รู้เลยว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่ แค่นี้ก็น่าสงสัยแล้ว
ยิ่งทำเหมือนเรื่องใหญ่ ก็ยิ่งไม่มีอะไร
ติงหันก็น่าสงสัยมากเหมือนกัน เอ๊ะ พระถงเขาบอกนี่นะว่าติงหันก็อยากได้หน้ากากของอ๋องซีหลิงเนี่ย
ผังทงรู้อะไรบ้างกันแน่
บางที เขาอาจจะไม่รู้อะไรเลยนะ ก็แค่หาข้ออ้างเล่นงานต้าเปาก็เท่านั้นน่ะ สองคนบวกกับผู้ตรวจการหลิว3 คนแล้ว ทั้งหมดถูกวิญญาณอ๋องซีหลิงเข้าสิงและฆ่าต่อหน้าพวกเรา แล้วจะมีหลักฐานอะไรให้หาอีกล่ะ
จะเชื่อว่าวิญญาณเมื่อ300-400 ปีก่อนฆ่าคนไม่สู้เชื่อว่าเป็นคนที่ใช้วิธีแปลกๆฆ่าคนดีกว่าเหรอฮะ
นี่จะหมายความว่า คนที่น่าสงสัยที่สุดน่าจะเป็นท่านเฟิงหรือว่าแม่นางเทียนว่านของคุณชายกงซุนเหรอ
ฮะ แม่นางเทียนเวินอะไรของข้า
ใช่แม่นางเทียนเว่นของคุณชายกงซุนก็น่าสงสัยอยู่นะ
เฮ้ย ของข้าอะไร
นั่นสินางสามารถรู้อดีตอนาคต นางไม่เพียงรู้ว่าผู้ตรวจการหลิวมีอดีตอะไรบ้างนะ แถมนางยังทำนายถูกว่า ท่านเฟิงจะชนะการแข่งขันด้วย ทั้งที่นางไม่น่าจะรู้มีท่านเฟิงอยู่ด้วยนี่นา
แถมนางยังอ่านใจคนได้ด้วยเห็นตัวเลขสองหลักในใจของคุณชายกงซุนของนางได้
ของนาง ของนางอะไรอีกแล้ว
เจ้ายังจำได้ไหมคราวก่อนตอนเชิญวิญญาณนางยังรู้ได้ว่าเกาเจียท้องเสียน่ะ แม่นางเทียนเว่นของคุณชายกงซุนนี่เก่งจริงๆนะ
ไง ข้าบอกแล้วไงนางกับข้าไม่ได้มี
อย่ามาขัดข้าได้หรือเปล่าฮะ เขาบอกเมื่อไหร่ว่านางเป็นของเจ้าเนี่ยออไปเองอีกแล้ว
นี่ ได้ยินไหม ข้าเหรอข้าออไปเองเหรอ อะไรออะไรพูดให้รู้เรื่องเลยฮะ พูดออกมา
เอาละเอาละคุณชายกงซุนอย่าโกรธเลยได้ไหม ถึงท่านจะหน้าตาดีแต่ท่านก็ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนหินนี่
ไม่ได้เรื่องนี้เราต้องมาคุยกันให้รู้เรื่องไปเลยฮะ ตัวข้าหน้าตาดีข้อนี้ ยอมรับจริงอยู่นะ แต่ว่าข้าไม่ได้เป็นของใครอ่ะ
จ้าเจ้าไหนบอกว่ามีร้านซาลาเปา
อันนี้ดิ
ใช่ไหม
อร่อยมากนี่พาเข้าไปที
อ่ะ ใช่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 
ที่ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วไง
เต้าหู้น้ำเต้าหู้ นอนขายเครื่องไหมมานอนจำได้เคยกินไว้
อะไรเหรอ
ไม่จ่ายคราวก่อน
นี่ ข้าซื้อหนังสือทำนายปีนี้มาหลายเล่มนะเล่มนี้แม่นสุดเลย
คราวนี้เข้าไม่ได้ คราวก่อนไม่จ่าย
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ใครเป็นคนหาเหรอ
เพราะมันทำนายเข้าไว้ดีที่สุดนะสิดาวหงหลวนเทียนสีเข้าราศีดอกท้อ
คนยังมีไหม
ได้แต่งงานแน่ดีจัง
เหรอ โถ่เอ้ย
ได้แต่งงานด้วย
คนเราก็อย่างเงี้ย ดีจะเชื่อเรื่องที่ตัวเองอยากจะเชื่อนะ
ถูกต้อง
ฮะ
นี่แหละความงมงาย
เอ๊ะข้าจะบอกให้นะ
อย่างนี้
งมงายบางครั้งมันก็ไม่จริงเสมอไปจริงไหม ใช่ไหม
จริงที่สุดเลย
สีหน้าอะไรเนี่ย
ตัง
จะถกเหตุผลกับผู้หญิง
ใช่ ถูกที่สุด
ดีจังเลยพูดได้ดีมาก จันเจ้า
นี่
เอาไป
เอ๊ะ
อ้าว
อืม
ดูให้ดีนะ
อืม
ดูอะไร
นี่เหรียญหนึ่งเหรียญใช่หรือเปล่า
อือฮึ
ข้าจะเอาเหรียญนี่ยัดเข้าไปในตา จากนั้นจากตรงนี้ดูให้ดีนะ ออกมาจากตรงนี้ ฮะ เอ๊ะ
ฮะ
หายไปแล้วเห็นไหมแล้วเหรียญล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เห็นกับตาอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ใช่หรือเปล่า
อ๋อเก่งเก่งที่สุดเลย
อืม
อ๋อ
ฮะ
นี่ข้าอุตส่าห์เล่นกลสนุกๆให้ดูเนี่ยเจ้าควรจะขอบคุณข้าสิ ไปเร็ว
อะไรแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อนี่
มาเถอะนะ เร็วสิ
อืม สิ่งที่เห็นกับตาอาจจะไม่ใช่ของจริง
อ้าวแล้วแวะมาใหม่นะครับ
มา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 
นะ
เร็ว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 
ขายดีขายดีอ้าวอยากซื้ออะไรดีครับ
ว้าว นี่อันนี้สวยไหม อันนี้
อันนี้สวยกว่าปิ่นนี่งามหยดเลยแม่นาง
โอ้ สวยจังเลย
สุดๆเลยแหละ
เฮ้ยสวยจริงๆอะ
ภูมิใจนำเสนอ
นี่ เจ้าว่าอันนี้สวยไหมสวยมากใช่ไหม
ตื้อเข้าไว้
สวย
เดี๋ยวได้
ของพวกนี้ข้าดูไม่เป็นนะ
งั้นข้าสอนให้
นี่
อันนี้ สวย
ตาถึง
อันนี้สวย
แค่นี้แหละ
ถ้าพรุ่งนี้ใครให้ปิ่นหยกอันนี้กับข้าข้าคงซึ้งสุดๆเลยล่ะ
อีกนิดแม่นางอีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ๋อ ปิ่นอันนี้ดี ดูสวยแวววาว น่าจะถึง40ตำลึง
40ตำลึงแล้วคุณชาย65ตำลึง
65ตำลึง
ถูก
65ตำลึงเลย ใครได้ของขวัญนี้ไปต้องซึ้งแน่ๆเลย
ใช่ซึ้งมากเลย
สวยมากจริงเลยนะเสี่ยหมานเจ้าตาหลายไม่จริงจริงไหม
ใช่
สวยดีสวยนะสวย
คนฉลาดอันดับหนึ่งอะไรกันเนอะ เซ็งชะมัดเลย
โอ้โอ้โอ้เป็นอะไรไป
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ บอกตามตรงปิดอันเนี้ยสวยมากจริงสวย
ว่าไงตกลงเอาใช่ไหมเดี๋ยวห่อให้เลย
สวยแต่ไม่เอาอ่ะ65ตำลึงเหรอล้อเล่นหน้าถ้าข้ามี65ตำลึงข้าไปช่วยชาวบ้านน้ำท่วมแยงซีเกดีกว่า
ข้าไม่เห็นได้ยินว่าแยงซีมีน้ำท่วมเลยฮะ
แยงซีไม่มีน้ำท่วมข้าก็ไม่มี65ตำลึงสวยแต่ไม่เอา
ง่ายๆแค่เดียว
ใช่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 นั่นไหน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  เช็ด
เอาเสียวเออชาการหนึ่งนะแล้วก็เต้าหู้แห้งซาลาเปาอีกหนึ่งจานด้วย
เฮ้ย นี่ อันนะครับ นี่ครับ
อืม
นี่จะอุ้ยหกอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษทีครับขอโท
เฮ้ย โถ่ ทำ
โอ้โ
ษขอโทษ
อะไรเนี่ย
ห
ขอโทษเราซุ่มซ่าม
อะไรเนี่ย
หนังสือ
ไปหน่อยขอโทษ
ฮะ
เปียกหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยฮะ
คือโอ้
ไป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 
ครับครับ
ไปเข้าไปเถอะ
ขอโทษทีนะ โทษนะครับ
เรียกเถ้าแก่ย่องออกมาเร็ว
ทหารมาแล้ว ครับเท่าแก่
มองอะไรคืนนี้ดวงซวยเหรอฮะ
อ๋อท่านทั้งสามท่านทั้งสามแล้วจะสั่งอะไรดี
ไปเอานกอูฐย่างมาที่เอง
โอ้โถนายท่านขอรับต้องขออภัยด้วยร้านเราไม่มีของอย่างนั้นหรอก
ของโปรด ไม่มีอ่ะงั้นก็ไปเอาปลาหลูธรรมดามาตวง
อ่า อ๋อร้านเราไม่มีปลาสดนะ
อ้าว อะไรกันเนี่ย
จริงๆอะนะ
งั้นเนื้อวัวเรามีไหมเนื้อวัว
อ๋อขอโทษนะครับร้านข้านับถือเจ้าแม่กวนอิม
อะไร ก็ไม่มี
โอ้โห
ร้านเราก็เลยไม่เคยขายเนื้อวัว
อ้างตลอด
อะไร
นะนาย
เลย
ก็ไม่มีเนื้อวัวก็ไม่มีแล้วมึงจะมีอะไรบ้างฮะ
ท่าน ก
บอก
มีอะไร
็คืออาหารในร้านนะเขียนไว้บนกำแพงแล้วโน่นนะ
มันกำแพง
ติดกำแพง
มันกำแพงได้อาหารเหรอเอาไว้ให้คนกินอ่ะ
อาจารย์ อ้าว
ฮะ
ก็คนกินขอโทษทีขอโทษนะจ๊ะโอ้ย
อุ้ย เบื่อชะมัดไปที่อื่นดีกว่าปะ
ไปฮะไปฮะ
อ๋อ
ไปฮะ
ไป
อ๋อ
อะไรก็ไม่มีเปิดร้านได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเชิญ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 ครับเชิญครับว่า
ขอให้เจ๊ง
อย่ามาอีกนะครับ
เชิญเชิญ โอ้ยไปทำงานไปทำงานเร็ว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 
ครับครับครับ
ไปครับไป
โอ้ย
เฮ้ย เนี่ยได้ยินว่าถ้าแก่แต่พวกเขาไม่พอใจนะ
โอ้ที่แท้น่ะคิดมาหาเรื่องนะ มีหน้ากับข่าวที่เข้าสั่งนะพวกเราไม่มีพอดีเลย
นี่แหละเขาเรียกมาหาเรื่องที่เราแขวนป้ายไว้ก็จงใจไม่ยอมสั่ง
ถูก วันนั้นนะนี่
ที่แขวนเอาไว้จงใจไม่สั่ง ไม่ต้องหลบแล้ว
ปล่อยข้าเอง พี่กงซุน
สำหรับท่านแล้ว ใหญ่ต้องทำเช่นนี้
เอ๊ะทำอะไร
ออกมาเองเถอะ
เป็นใครกันนะ
นางนั่นแหละ เพียงแต่ ทำแบบเนี้ย ข้าก็ไม่รู้ทำไม
นางน่ะใครล่ะ
หน้ากากของเจ้าทำได้เก่งมาก หลอกทุกคนได้รวมทั้งข้าด้วย ถอดมันซะ เผยโฉมหน้าของเจ้าออกมา
อ๋อ
เออ แม่นางเทียนเวินเป็นไปได้ยังไงอะ
หรือว่า จะเป็นนางจริงๆ อาศัยหน้ากากอ๋องซีหลิง มาทำไสยศาสตร์ฆ่าผู้คนสามคนไปน่ะ
ผิดแล้ว นางไม่ได้มีวิชาไสยศาสตร์อะไร นางแค่ใช้ปาหีหลอกคนเท่านั้นเอง
ปาหีเหรอไม่จริงมั้ง นางสามารถรู้อดีตอนาคตได้จริงๆอะนางยังบอกอดีตของนายท่านข้าได้หมดเลย
จะพูดถูก นั่นไม่ใช่ปาหีธรรมดาหรอก
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะเทียบไม่ได้แม้แต่ปาหี หากอยากรู้อดีตอนาคตของนายเจ้าน่ะ ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากอย่างนั้น
อ่า
วิธีง่ายๆก็คือ ถามคน
ถามใคร
เรื่องนี้เจ้ารู้ดีที่สุด
ข้าเหรอท่านกงสุลท่านเข้าใจผิดแล้วข้าน้อยไม่ได้บอกอะไรนางเลยข้าน้อยบริสุทธิ์นะข้าน้อย
เลิกข้าน้อยด้านดีเถอะ คุณชายกงซุนไม่ได้บอกว่า เจ้าเปิดเผยความลับเจ้านาย แต่บอกว่าเจ้าเปิดเผย พื้นเพของนาง เจ้าได้ฉลาดไม่ธรรมดา
ข้านะ นายท่านของข้ากับแม่ทัพเก่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยยังหนุ่ม
นางเป็นพวกเดียวกับเกาเจีย เกาเจียเล่าอดีตให้เท้าหลิวให้นางฟังให้แต่เท้าหลิวเชื่อถือนาง ขณะเดียวกัน คนกลุ่มนี้ก็ ช่วยนางประกาศความสามารถในวิชา ทำให้พวกเราทุกคนเชื่อโดยสนิทใจ
เทียนเวินรู้ว่าท่านแม่ทัพใจร้อนไม่ได้ใจร้อนเชิญวิญญาณแต่เพราะกินอาหารแล้วท้องเสียใจร้อนเพราะท้องเสีย
มีที่ไหนกัน
ก็หมายความว่า วันนั้นเกาเจียไม่ได้ท้องเสียจริง พวกเราแค่ดูปฏิกิริยาจากเขา ทำให้เราคิดว่านางทายถูกเอง
ถูกต้อง
คืนนี้ นางมีกุญแจที่ห้อง งั้นคืนก่อนที่เกาเจียขโมยหน้ากากมา กุญแจ ก็มาจากนางนะสิ
ฉลาดมาก
จะเป็นไปได้ยังไง กุญแจอยู่ที่เจ้าชัดๆนางจะขโมยไปได้ไงฮะ
ทุกท่านอาจจะลืมไปแล้ว กุญแจนั้นน่ะ ผู้หญิงหลิว ส่งผ่านนาง มาให้ข้า
ลูกกุญแจน่ะมีแค่ดอกเดียวแม่นางเทียนเวินถ้ามีคนเก็บรักษาเถอะ
คุณชายกงซุน ให้ท่านเก็บรักษาเถอะ
ลูกกุญแจก็อยู่ในถุงผ้าตลอดนี่นะ
ก็เหมือนที่แม่นางเสี่ยวหมานพูดถึงปาหี และเหมือนที่เสี่ยวหมานบอกว่า สิ่งที่เห็นกับตาอาจไม่จริงก็ได้
ถุงผ้านี้ท่านเก็บเอาไว้เถอะ
แต่ว่านี่เป็นการวิเคราะห์ไม่ได้หมายความว่านางรู้จักกับแม่ทัพเกานี่
เรื่องที่นางรู้จักกับแม่ทัพเกา นางบอกข้าเองกับปาก
นางไปบอกเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คืนวาน
เมื่อ2 เดือนก่อนเทียนเวินมองดูฟ้าบนเขาตอนกลางคืน จู่ๆเข็มทิศในมือก็หมุนเร็วมาก เทียนเวินนึกได้ก็เลยลองทำนาย ได้เป็นน้ำกับเขา หมายถึงเพศภัยในทิศอีสานพอเช้าอีกวันหนึ่งข้าก็เดินไปทางทิศนั้น มาถึงหน้าจวนใต้เท้าหลิว จนได้พบเขา
แล้วยังไงล่ะ
เจ้าเคยบอกข้าเองนี่นะ
ตะวันตกเฉียงใต้เขาเสียนถี่หาง่ายมากตอนนั้นมีเขาเพียงลูกเดียวแต่แล้วยังไงล่ะ มันยังไงกัน
บนเขาเสียนเทียมีแร่เหล็ก อีกอย่างหนึ่ง แร่เหล็กพวกนั้นมีแม่เหล็กมาก ก็เลยลำบากจอมยุทธจันทร์เกือบตายด้วยกระบี่ของแม่ทัพเก่าแล้วไง
เฮ้ยท่านได้ท้าวกงซุนเขาไม่ได้แข่งเป็นคนฉลาดอันดับหนึ่งกับท่านสักหน่อยนึงมาแขวะข้าทำไมอ่ะ
เพราะข้าคิดมาตลอดว่าเจ้าเน่ะเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งไง พอเห็นเจ้าเกือบพลาดท่าก็รู้สึกสนุกดี
สนุกดี
กลับเข้าเรื่องทีได้มะ
ได้เลยเราเชื่อฟังยอดฝีมืออันดับหนึ่ง เข็มทิศของแม่นางเทียนเว่นพังแสดงว่าโดนสนามแม่เหล็ก ก็หมายความว่านางต้องเคยขึ้นเขาเสียนเทีย และเขาเสียนเทียก็วางจุดตรวจไว้นับร้อยแม้แต่แมลงบินเข้าไปยังไม่พ้นสายตาแม่ทัพเก่าได้เลย แต่พวกเจ้ากลับทำเป็นไม่รู้จักกัน อย่างนี้ไม่น่าสงสัยหรอกเหรอ บวกกับกุญแจในมือของแม่ทัพเกา นั่นก็เป็นหลักฐานที่ดีที่สุด
เรื่องนี้เจ้ารู้มานานแล้วหรือยังเนี่ย
อ๋อ วันนั้นตอนเปลี่ยนกุญแจ ข้าก็เริ่มสงสัยบ้างแล้ว แต่ว่า บทสนทนาที่คุณชายกงซุนพูดกับเจ้าใต้แสงจันทร์ ข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
คุณชายเปา ข้าไม่ได้แย่งตำแหน่งฉลาดระดับหนึ่งกับเจ้าสักหน่อยนึง มาแขวะข้าทำไม
เปล่านี่แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าเป็นคุณชายสง่างามอันดับหนึ่งอะ แต่ทุกครั้งเจ้าถูกผู้หญิง แล้วก็อีกอย่าง เออมันเลยสนุกดี
ใช่สนุกดี
เข้าประเด็นได้ไหมฮะได้ไหม
อ๋อดี
เมื่อกี้เขาพูดถึงไหน
เล่นไป
ใช่ เล่นปาหี
เดี๋ยวก่อนสิ เล่นปาหีเหรอ แต่ที่แม่นางเทียนเว่นอ่านใจคนได้เนี่ย มันต้องจริงแท้แน่นอน ไม่งั้นนายจะรู้ตัวเลขในใจเจ้า คือ4 กับ 7เหรอ
เหมือนพวกงมงายเลย แค่ใช้ปาหีจิตวิทยาที่มีสำหรับคนเก่งเท่านั้น
แต่ที่แม่นางเทียนเว่นอ่านใจคนได้เนี่ย มันต้องจริงแท้แน่นอนไม่งั้นนางจะรู้ตัวเลขในใจเจ้าคือ4 กับ 7เหรอ
เหมือนพวกงมงาย แค่ใช้ปาหีจิตวิทยาที่มีสำหรับคนเก่งเท่านั้นเอง
เราจิตวิทยาอะไรอ่ะ
ข้าเข้าใจแล้ว
คิดออกแล้วใช่ปะ
หรือว่า คุณชายกงซุนกับแม่นางเทียนเว่นเป็นพวกเดียวกันพวกนั้นเตรียมกันไว้ก่อน
เมื่อครู่ ตอนเข้าไปกินข้าวแล้วเจอทหาร2-3 คนกำลังมาหาเรื่องน่ะ
มีหน้ากับข้าวที่เขาสั่งพวกเราไม่มีพอดีเลย
นี่แหละมาหาเรื่องที่เราแขวนป้ายไว้ก็จงใจไม่ยอมสั่ง
ที่นางทายใจข้าถูกได้ ก็ใช้หลักการนี้แหละ
ไม่เข้าใจอยู่ดี
ความจริงแล้วบนกำแพงสวนของเทียนเว่นก็มีรายการอาหารอยู่
ภาพอักษรพวกนั้น
ถูกต้อง
อ๋อ กลอนพวกนั้นเหรอ หรือว่าในกลอนพวกนั้นพอมันมีคำสาปเหมือนหน้ากากของอ๋องซีหลิงเหรอ
อะไรนะ คำสาปเหรอ
ถูกต้อง ในนั้นมีคำสาป
คำสาปอะไรอ่ะ
คำสาปที่อยู่ในกลอนพวกนั้น ชื่อว่าบังตา
บังตาอะไร
เหมือนที่คุณชายกงซุนบอกความงมงายทุกอย่าง มันมาจาก จิตใจคน ดังนั้นจึงถูกบดบังใจ
ไม่เห็นเข้าใจเลย
ถ้าหาก เขาบอกว่าเขาเดาตัวเลขในใจเจ้าได้เจ้าจะคิดยังไง
ก็ไม่อยากให้เจ้าทายถูกนะสิ
ถูกต้อง นี่เรียกว่าการบังใจ ยิ่งไม่อยากให้ทายถูก ก็จะยิ่งหลงกล เจ้ายิ่งฉลาดยิ่งหลักแหลมก็จะยิ่งหลงกลได้ง่ายๆเข้าใจไหม
ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่
ถ้าอยากให้คนอื่นทายไม่ถูก เราก็จะคิด1 กับ 9จากต้นถึงปลาย1ต้น1ปลาย เราคงจะไม่เลือก ส่วนที่เหลือ ที่ทายยากหน่อยจะเหลือก็แต่7
นั่นสิแล้วสี่ล่ะ
จำได้ไหม ตอนที่พวกข้าไปถึงสวนเทียนเว่นแม่นางเทียนเว่นให้กงซุนเช่อช่วยนางวิจารณ์ตัวอักษรนะ
ใช่ แล้วยังไงล่ะ
ที่จริงเนื้อหาในอักษรเหล่านั้น ไม่ได้เลือกมามั่วๆแต่จงใจเลือกมา เพราะว่าในนั้นมี1 2 3 5 6 8 ตัวเลขเนี่ยโผล่ขึ้นมาซ้ำๆขาดแค่4กับ7นางให้กงซุนเช่อวิจารณ์อักษรนั่นก็เพื่อให้คุณชายกงซุนตั้งใจดูอย่างละเอียดทำให้ตัวเลข7ตัวนั้นฝังลงในหัวอย่างนี้กงซุนเช่อก็จะคุ้นกับตัวเลข7ตัวนั้นในเวลาอันสั้นแน่นอน เขาจึงเลือกเลข4กับ7ที่เหลือ
ยอดมาก
อย่างนี้นี่เองนะ
อย่างนี้นี่แหละ
ที่แท้นางแค่ทำให้คุณชายกงซุนตกลงสู่กับดัก ไม่ใช่เพราะคุณชายกงซุนมีความรู้ความสามารถ
ข้าน้อยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ทำไมอ่ะ
คือแม่นางเทียนเว่นอยู่นอกห้องโถงแต่กลับทำนายว่าในการแข่งขันท่านเฟิงจะได้ชัยการทำนายอนาคตเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้หรอกไม่มีทางเป็นไปได้
นางบอกว่าไม่มาแล้ว มอบจดหมายข้านำมาให้ บอกว่าประลองเสร็จค่อยเปิดจดหมายดู
ท่านเฟิงได้ชัย
นายท่านของข้าเชื่อเจ้ามากเจ้าคงไม่ใช่นักต้มตุ๋นธรรมดาแน่นะ
ที่จริง สิ่งที่คุณชายกงซุนพูดมา คงต้องบอกว่า เลวไหลสิ้นดี ข้ามียอดวิชาจริงๆถ้าไม่เชื่อกัน ข้าจะทำให้ดู ให้ทุกคนเห็นกับตา ไฟแห่งนรกจงลุกโชน ให้คนที่ไม่เชื่อในพลังรับทุกข์จากการแผดเผา